สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ติดตาม คลิป ช้างป่านะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรแล้วก็ ออกมานั่งดูช้างกัน ตามปกติวิสัย ทุกๆวันนะครับ ก็ดูกันไปเพลินๆในขณะที่ดูไปก็วันนี้ก็นึกได้ว่า คราวที่แล้วผมลงคลิป ตำนาน สร้างโลก หรือว่า ช้างตามคติของฮินดู ก็ได้พูดถึงตระกูลของช้างสี่ตระกูล ก็ได้พูดถึงตระกูลอิศวรพงศ์ไปแล้ววันนี้ก็จะ มาพูดถึงเรื่องของ ตระกูลพรหมพงศ์ นะครับพรหมพงศ์ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับช้างโขลงนี้นะ ก็ช้างเราก็ดูประกอบกันไปแล้วก็จะ เล่าเรื่องนะจาก ตำรานะครับ ช้างตระกูลพรหมพงศ์ ภาพก็ดูประกอบไปเป็นความเพลิดเพลินไปนะครับ สำหรับช้างตระกูลพรหมพงศ์ ซึ่งเป็นช้างที่พระพรหมเป็นผู้สร้าง นะ ก็จะมีอยู่ในเรื่องสร้างโลก นะว่าพระอิศวรเนี่ยสาป นางมหาอุปกาสีให้ลงมาอยู่ในถ้ำ ชื่อว่าเทวีสินธรบรรพต ในขณะที่อยู่ในถ้ำนางก็ไปกินเถาคชลดาวัน ซึ่งพระพรหม จึงให้นางอุปกาสีเนี่ยมีบุตรเป็นช้างสิบหมู่ ในสิบหมู่ก็หมู่ที่หนึ่ง ชื่อว่าฉัตรทัน พญาฉัตรทันตาม พุทธประวัตินะครับ เป็นสีขาวเป็นช้างที่มีสีขาวเหมือนสีเงิน งาสีขาวเหมือนเงินยวง หางและเท้าทั้งสี่สันหลังจะเป็นสีแดง ว่ากันว่าเป็นช้างสำหรับพระเจ้าจักรพรรดิ นะอันนี้คือหมู่ที่หนึ่ง ฉัตรทัน หมู่ที่สองชื่อว่าอุโบสถ มีสีเหมือนทอง สีเหมือนสีทอง หมู่ที่สอง หมู่ที่สาม ชื่อว่า เหมหัตถี จะมีสีเหลือง หมู่ที่สี่ชื่อว่ามงคลหัตถี สีเหมือนดอกอัญชันม่วงนะงางอนขึ้น ทางขวา หมู่ที่ห้าชื่อว่าคันทหัตถี สีเหมือนไม้กฤษณา มูด มูล และตัวของช้างจะมีกลิ่นหอมดังกฤษณา หมู่ที่ห้า หมู่ที่หก ชื่อว่าปิงคัน สีเหมือนตาวิลาหรือตาแมวนะตาวิลาก็คือตาแมวนั่นเองนะครับ หมู่ที่เจ็ด ชื่อว่า ดามพระหัตถี สีเหมือนทองแดงหล่อน้ำใหม่นะจะมีรูปพรรณสูงใหญ่ หมู่ที่แปด ชื่อว่าบันทร หรือนาคันทร หมู่นี้จะมีสีขาวเผือก เสมือนหนึ่งไกรลาศ หมู่ที่เก้าชื่อว่าคังไข่ สีจะเหมือนน้ำไหล หมู่ที่สิบ ชื่อว่ากาลวกะหัตถี สีดำเหมือนปีกานี่คือช้างสิบหมู่ ในตระกูลพรหมพงศ์นะครับ ช้างทั้งแปดหมู่ข้างหลังตั้งแต่ เหมหัตถีมงคลหัตถีคันทหัตถีปิงคันดามพระหัตถีบันทรคังไคและสวกะ กาลวกะหัตถีทั้งแปดหมู่หลังนี้ นะ จะมีตามีเล็บเสมือนสีของตัว นะ ช้างทั้งสิบหมู่นี้ถือว่าเป็นช้างที่มีพละกำลังเรี่ยวแรงมหาศาลนัก ถ้าจะเทียบกำลังช้างทั้งสิบหมู่นี้แปดหมู่หลัง แปดหมู่หลังที่กล่าวมาเมื่อสักครู่ ตั้งแต่เหมหัตถีจนถึงกาลวะ กาลวกาหัตถีเนี่ย จะมีกำลังพอๆกัน เท่าๆกัน แล้วก็จะเอากำลังช้างทั้งหมดนี้มาผสมกันเข้าสิบช้าง จึงจะเท่ากับ คือกำลังช้าง ทั้งแปดหมู่หลังเนี่ยนะ สิบช้าง จะเท่ากับ ช้างตระกูลอุโบสถช้างหนึ่ง ก็คือช้างอุโบสถเนี่ยจะมีพละกำลัง เทียบเท่ากับช้างแปดตระกูลเนี่ยสิบ ช้าง นะครับ ส่วนช้างอุโบสถ นั้นก็เมื่อ กำลังมากเท่ากับสิบช้างที่แปดหมู่รวมกันแล้วก็ ก็เอาช้างอุโบสถสิบช้างผสมกันเข้าก็จะได้เท่ากับกำลังของช้างฉัตรทันหนึ่งช้าง นะอันนี้ก็คือเป็นพละกำลังของ พญาฉัตรทันจะเทียบเท่ากับ ช้างอุโบสถสิบช้าง ถ้าจะมาเทียบกับช้างอื่นก็เท่ากับ ช้างที่ต่ำลงมาก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยช้าง นะดังนั้นพละกำลังก็จะเป็นกำลังที่มหาศาล นอกจากนั้น พระพรหมยังสร้างช้างอีกแปดจำพวก สิบหมู่แล้วก็ยังมีอีกแปดจำพวก เรียกว่าอัฐทิศ คือทิศทั้งแปด ช้างประจำทิศทั้งแปดทิศ ทิศของเขาพระสุเมน คืออายาลา เดี๋ยวนะ ช้างแปดจำพวกเรียกว่า อัฏฐทิศ คือช้างแปดทิศ นะ เป็น รักษาเขาพระสุเมนเป็นแปดทิศของเขาพระสุเมน คืออายราพจน์จะอยู่ทางทิศบูรพา บุญทิกทิศ อาคเนย์ พรหมโลหิตจะอยู่ทิศทักษิณ กมุตจะอยู่ทิศหรดี อัญชันจะอยู่ทิศปราจิม บุตร บุษปทันจะอยู่ทิศพายัพ เสาวโพ จะอยู่ทิศอุดร สุประดิษฐ์จะอยู่ทิศอีสาน อันนี้คือแปดทิศ เสร็จแล้ว สำหรับอัยราพจน์ทิศบูรพาเนี่ยก็จะมีลักษณะ ออกแยกออกไปอีกสิบห้าประการสำหรับ คชลักษณ์ของอัยราพจน์ หนึ่งจะมีตัวสีเหมือนเมฆ สีตัวเหมือนสีเมฆเมื่อ คลุมฝน สอง เท้า ทั้งสี่กลมดังกงจักร เล็บ จะเสมอ หน้าจะสูง ท้ายต่ำอย่างสิง ตัวใหญ่กว่าช้างทั้งปวง ดวงตาดังดาวประกายพฤกษ์ งายาวขึ้นทางด้านขวา งวงดังตัวนาค หลังลาบดังคันธนู ปลายหู ปลบหน้าถึงกัน ปลบหลังถึงกัน ขโมดทั้งสองข้างสูง เสียงดุจดังเสียงสัง หางบังคลองอันนี้คือคชลักษณ์สิบห้าประการของอัยราพจน์ นะ ส่วนหมู่ที่สอง บุญทริก บุญทริกนี่จะจะอยู่ทางทิศอาคเนย์ ก็จะมีลักษณะ หกประการ นะ ประการที่หนึ่งสีกาย ดังดอกบัวขาว ประการที่สอง งาจะใหญ่ ประการที่สาว <laughs> ประการที่สาม งาจะขาวเหมือนสีสัง ประการที่สี่ เล็บจะมีสีเหลืองเหมือนทอง ประการที่ห้า ตัวจะหอมเหมือนกลิ่นสัตตบงกฎ ประการที่หก ท้องมัวดังคราบฝนคล่ำ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ใต้ท้อง อันนี้คือลักษณะของบุญทิก อยู่ทิศอาคเนย์ หมู่ที่สาม ชื่อว่าพรหมโลหิต จะมีลักษณะสี่ประการ ประการที่หนึ่งคือจะมีตัวสีแดงดังโลหิต ประการที่สองงาจะใหญ่ ประการที่สามคอกลม ประการที่สี่เสียงเหมือนเสียงแตร เสียงเหมือนแตร นี่คือหมู่ที่สาม หมู่ที่สี่กระมุด กระมุดจะมีลักษณะห้าประการ ประการที่หนึ่ง สีดังดอกกระมุด หรือบัว บัวสายแดง นะครับ บัวแดง สอง ตัวสูงยาวกลม สาม ใบหูอ่อน สี่เสียงเหมือน เสียงแตรงอน ห้างางอนข้างขวา เหมือนพระจันทร์วันขึ้นสามค่ำอันนี้ก็ลองไปไปดูนะครับว่าขึ้นสามค่ำในพระจันทร์เป็นยังไง สำหรับช้างหมู่ที่ห้าอัญชัน อัญชัน มีลักษณะสี่ประการคือคอจะใหญ่ งาใหญ่ตรง เสียงดังลมพัดในปล้องไม้ไผ่ สีตัวเหมือนดอกอัญชันสีม่วง อันนี้คือหมู่ที่ห้าหมู่ที่หก ชื่อว่า บุษปทัน จะมีลักษณะเจ็ดประการ คือหนึ่งดูที่สี สีดังสีหมากสุก ผิวเนื้อละเอียด หน้ามีกระ ตัวใหญ่งามงางอน งาข้างข้างขวาจะสูงกว่าข้างซ้าย เสียงดังเมฆอันนี้คือหมู่ที่หกบุษปทัน สำหรับหมู่ที่เจ็ดชื่อว่าสวโพม ก็จะมีลักษณะอีกเจ็ดประการ นะประการที่หนึ่งคือสีดังตองแก่ ประการที่สองทรงสันฐานดังใส่เสื้อ ประการที่สามเท้าทั้งสี่ดังตองอ่อน ประการที่สี่ตัวกลมประการที่ห้าหน้าใหญ่ ประการที่หกงายาวเล็ก ประการที่เจ็ดเสียงดังนกกระเรียน อันนี้คือลักษณะของ สาวโพม หมู่ที่แปด หมู่ที่แปดเป็นหมู่สุดท้าย ชื่อว่า สุประดิษฐ์จะมีลักษณะ เก้าประการ ประการที่หนึ่ง สีเนื้อดังสีเมฆเมื่อค่ำ ประการที่สอง ขนดดังขนดท้องงู ประการที่สามงาซื่อ ประการที่สี่งาสีขาวบริสุทธิ์ดังผ้าขาว สีขาวมาก ประการที่ห้า เนื้อที่อ่อนสีเหมือนสายบัวแดง ประการที่หก ขนที่ปากจะยาว ประการที่เจ็ดอันทโกฏอ่อน ประการที่แปด เต้ามันอ่อน ประการที่เก้าเสียงร้องเหมือนเสียงฟ้าอันนี้เป็นช้างในตระกูลพรหมพงศ์ นะครับ ซึ่งเป็นช้างที่อยู่ในตำนาน เราคงไม่มีโอกาสจะได้พบเห็น แต่ถ้ามีบุญวาสนาเพียงพอก็อาจจะมีโอกาสบ้าง สักครั้งในชีวิตแต่มันเป็นช้างในตำนานซึ่ง ซึ่งตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่เคยพบเห็นที่ใดมาก่อน ส่วนช้างที่เราดูกันนี้ก็ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันจะอยู่ในตระกูลไหนเพราะว่า ความตั้งใจจริงๆเราก็จะมาดูแค่ความสวยงามความสนุกสนานเพลิดเพลิน มันเป็นการฆ่าเวลาในเวลาว่าง นะก็ออกมาดูกันไปเรื่อยๆจนติดนะครับติด ก็เมื่อติดแล้วทำไง มันก็ต้องออกมาดูทุกวัน นะ ดูกันจนเกิดความคุ้นชินเคยชิน เมื่อดูทุกวันเสร็จแล้วทำยังไงเราก็จะรู้จักตัวช้าง เราก็พยายาม ศึกษาว่าช้างเนี่ยเขา ดูกันยังไง เพื่อที่จะจำให้ได้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนชื่ออะไรเวลาพบเจอจะได้รู้ไม่ใช่ว่า ไปเจอตรงนู้นก็ช้างเจอตรงนี้ก็ช้างก็คิดว่ามันช้างตัวเดียวกัน ทั้งๆที่ จริงๆแล้วมันคนละตัวเพราะว่าช้างเนี่ยเขามีมันสมองที่ ล้ำลึก ความคิดความอ่านของเขาเนี่ยค่อนข้างฉลาดบางครั้ง เขาเข้ามาในบ้านหลังนี้วันนี้ อีกวันหนึ่งก็มาอีกก็คิดว่าเป็นช้างตัวเดิมจริงๆแล้วมันเปลี่ยนตัวกันมาก็มีนะครับ ดังนั้นการประเมินมันสมองของช้างเนี่ยค่อนข้างจะยาก บางครั้งมันเป็นเรื่องของความเชื่อ นะครับความเชื่อซึ่งถ้าจะเรา เราจะมาพูด มาเล่าต่อๆกันไปก็คงไม่มีใครเชื่อบางครั้งก็ จะหัวเราะเยาะเอานะ แต่สำหรับคนที่ เขาอยู่ในวงการหรือติดตามกันมานานเนี่ย มันจะต้องมีเรื่องของ ความเชื่อเรื่องของมนตราหรือเรื่องของเครื่องรางของขลัง อะไรต่างๆเหล่านี้เข้ามาประกอบ นะคือถ้าไปกันเพียวๆนี่คงจะคงจะไม่ใช่นะครับ ไม่งั้น หมอสดำต่างๆคงไม่แขวนอะไรเต็มไปหมดนะครับ เราก็จะพบ หมอช้างควานช้างต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีเครื่องรางของขลังประจำตัว ว่าควรจะมีอะไรบ้างเพื่อปกป้องคุ้มครอง สำหรับตัวผมเองก็ ก็ก็มีอยู่บ้างนะครับ ก็จะเป็นเหรียญครุฑ ซึ่งเป็นตัวแทนองค์พระมหากษัตริย์เป็นเจ้าของแผ่นดินเป็นเหรียญครุฑ ก็แขวนคออยู่เป็นประจำแล้วก็จะมีงากำจัด งากำจัดซึ่งเจ้างาจากโขลงได้ไปแทงติดกับต้นยางไว้แทงปลายงาไว้ผมก็เอามา ขึ้นคอ แล้วก็มีลกช้างของเจ้าหนูแดง ก็เอามาใส่หลอดแขวนคอไว้ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่แปลกนะครับ วันที่เจ้าหนูแดงตกลูกวันแรก เมื่อวันที่สามสิบมกราคม ตอนเวลาสี่โมงเช้านะ โดยปกติแล้วเนี่ยช้างเวลาตกลูกเนี่ยเขาจะ กินกินรกของตัวเอง เพื่อไปเสริมพละกำลังที่หมดไปจากการตกลูกนะ แต่ วันที่เจ้าหนูแดงตกลูกเนี่ยเขาจะ ไม่กินนะเขาก็ยืนเฝ้ารกของเขาอยู่อย่างนั้น ผมก็ถ่ายนั่งถ่ายรูปเขาตั้งแต่เช้าไปจนถึง บ่ายสี่โมงเย็น อพอช้างโขลงใหญ่ออกเดินผมก็ตามโขลงใหญ่ออกไป แล้วก็ให้ พระอาจารย์ เข้าไปเก็บรกแล้วก็ผมก็เอามาแขวนคอ ในขณะที่เอารกมาแขวนคอเนี่ย ผมก็ไปล้าง พอล้างกลิ่นคาวของรกก็จะติดอยู่ที่เสื้อผ้าติดที่ตัว มันมันมันไม่หมดกลิ่นดมยังไงมันก็ติดแล้วก็ติดอยู่ในรถ ก็ ขับรถวนไปอีกด้านหนึ่งของเขานะครับหลังจากที่ช้างเดินข้ามเขาไปหนึ่งลูกผมก็ไปดักอีกด้านหนึ่ง ก็ไปเจอเจ้าหนูแดงกับแม่แล้วก็ช้างพี่เลี้ยง ยืนอยู่ใต้กอไผ่ ซึ่งมันบังมุมในการถ่ายภาพนะมัน มันไม่ชัดเราก็เลยอยากจะถ่ายใกล้ๆ ก็เลยเดินเข้าไป อพอเดินเข้าไปหาในระยะสักห้าเมตร นะ เราก็กะว่าพอจะวิ่งได้ถ้าช้างเขาชาร์จเข้ามา พอจะหลบหลีกได้ทัน ปรากฏว่าแม่ของเจ้าหนูแดงเนี่ยหันมาดม พอดมเสร็จเขาก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ เขาก็กินหญ้าต่อไป ดึงไผ่มากินดึงอะไรมากิน ส่วนเจ้าหนูแดงก็ เกิดใหม่ก็ยังกินหญ้ากินอะไรไม่เป็นก็ อาศัยกินนมแม่ แล้วก็กินมูลของแม่ที่ถ่ายออกมาใหม่ๆอันนี้คือลักษณะของช้างที่เกิดใหม่จำเป็นต้องกินนะครับกินมูลของแม่ แล้วก็ช้างพี่เลี้ยงหลังจากดมกลิ่นคงจะได้กลิ่นของรกช้างที่ติดอยู่ที่ตัวเขาก็เดินเหมือนไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนไม่ ไม่ใช่สิ่งแปลกปลอม นะ จากนั้นมาผมก็เลยแขวนติดตัวประจำทุกวัน อพอถึงเวลาที่จะออกไป ดูช้างผมก็จะเอา ของต่างๆเหล่านี้ หรือก็ยังมีหวายลูกนิมิตลูกนิมิตเอก ก็เอามาติดตัวไว้นะ อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อซึ่งไม่สามารถพิสูจน์ได้นะครับว่า ดีอย่างไรหรือไม่ดีอย่างไรอันนี้ก็เพียงแค่เล่าสู่กันฟังว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็ เป็นเรื่องของจิตใจนะครับสำหรับคนที่ เข้าไปอยู่กับสัตว์ป่าที่มันมีอันตรายค่อนข้างสูง แต่เราก็สามารถอยู่ในโขลงประเภทอยู่กลางโขลงได้ แล้วก็ปล่อยให้ช้างป่าเดินมาจนในระยะสามเมตรสี่เมตรห้าเมตรอยู่อย่างเงี้ย แม้กระทั่งเจ้างาก็ยังเดินมาประจันหน้ากันในระยะงวงเอื้อมถึงนะถ้าเจ้างายกงวงมาฟาดก็คงเรียบร้อยไปแล้ว ก็จะมีอยู่คลิปหนึ่งที่ผมยืนอยู่หน้าเจ้างาในระยะที่ห่างกันสัก สามสี่ เมตรถ้าเอื้อมงวงมาก็ถึงละ อันนี้ก็คือลักษณะหนึ่งที่เราออกไปติดตาม ไปดูไปศึกษาพฤติกรรมต่างๆเพื่อให้เข้าใจให้ถ่องแท้ว่า เขาต้องการอะไรในแต่ละวัน ทำไมยังต้องเข้ามายังพื้นที่ของชุมชนเข้ามาแล้วเขากินอะไรบ้าง สิ่งที่เขากิน สิ่งที่เขาทำเราก็จะมาประเมินพฤติกรรมเพื่อที่จะหาแนวทางในการแก้ไขโดยที่ ไม่ให้เกิดผลกระทบนะ อย่างเช่น แหล่งน้ำ ช้างป่าถ้าเป็นช้างโขลงเนี่ย จะอยู่ไม่ไกลจากแหล่งน้ำ นะ เพราะว่าลูกเล็กๆเนี่ย มันยังมีความจำเป็นอดน้ำได้ไม่นาน ดังนั้นที่หลบพักนอนก็น่าจะอยู่ในรัศมีประมาณห้ากิโล ซึ่งถ้าไกลกว่านั้นก็ลูกเล็กๆก็จะมีปัญหาเรื่องของการเดินทาง อันนี้ก็ถ้าเราสร้างอุปสรรคเกี่ยวกับแหล่งน้ำให้กับช้างโขลง เมื่อไม่สามารถเข้าถึงแหล่งน้ำได้เขาก็จะต้องจากไปยังที่อื่น อันนี้คือวิธีง่ายๆ นะครับในการป้องกัน ช้างป่าเข้าพื้นที่ชุมชนแต่มันยังมีอีกหลายเรื่องนะครับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าก็มาพบกันใหม่สวัสดีครับ